สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Pokemon TCG การ์ดจริงกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็กลับมาจัด deck กันอีกแล้วนะครับ ก็ อยู่กับ deck ลูคาริโอเมลเมทัลนะครับ แล้วก็ซาเชียนนะครับ ก็เป็น deck เขาเรียกอะไรดีอ่าลูคาเมลเออเขาเรียกสั้นๆว่าลูคาเมลนะครับ ก็ลูคาริโอแล้วก็เมลเมทัลก็เป็นลูคาเมลนะครับอ่ะเริ่มจากตัว list ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากฝั่งโปเกมอนก่อนแล้วกันนะ deck นี้ถือว่าเออเรียกว่าค่อนข้างราคาสูงแล้วกันนะเออเริ่มจากตอนนี้ครับเราใส่ลูคาริโอเมลเมทัลสองใบนะครับลูคาริโอเมลเมทัลเนี่ยความสามารถแรกครับใช้สองจี้ตีห้าสิบนะครับแล้วก็สามารถนำพลังงานเหล็ก ในสำรับนะครับหนึ่งใบมาติดกับโปเกมอนนี้นะครับ เออ ก็เหมือนกับว่าเราใส่สองจี้แล้วก็ตีเพี้ยปุ๊บแล้วเราก็ติดเพิ่มเป็นลูกที่สามตาหน้าก็เสียบอีกลูกก็สามารถที่จะใช้ท่าที่สองได้นะครับที่เป็นสี่จี้ตีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับส่วนท่า จี เอ็กซ์ เนี่ยน่าจะเป็น signature ของเขาเลยก็ได้นะครับก็คือใส่จี้ใสหนึ่งใบนะครับแล้วก็ใส่จี้อะไรก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งใบจี้เหล็กเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับก็จะสามารถ ลด เขาเรียกอะไรทำให้โปเกมอนเหล็กป้องกัน damage เพิ่มขึ้นอีกสามสิบนะครับเพราะนั้นเวลาโดนตีเนี่ยมันจะโดนตีเบาลงอีกสามสิบนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราใส่จี้เพิ่มอีกหนึ่งจี้เนี่ยเราจะสามารถถอดจี้ฝั่งตรงข้ามทิ้งได้ด้วยนะครับในตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับก็คือตอนที่เกิดกดใช้เนี่ยสมมุติว่าเรามีจี้อยู่สองใบเนี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามเขา มีอยู่สามใบอะไรอย่างนี้นะครับพอเรากด จี เอ็กซ์ ตึ้งปุ๊บเนี่ยเราจะถอดไอของฝั่งตรงข้ามเนี่ยทิ้งไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ย บางคนเขาอาจจะรอกดตอนที่มีสองจี้เท่านั้นหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นปู่เนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้มีจี้เยอะอะไรนะครับก็กดตั้งแต่เม็ดเดียวเลยก็ได้นะครับเพราะความสามารถมันจะไม่ได้เอ่อเรียกว่าไม่ได้ดีเท่ากับตอน เอ ดี พี นะครับแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นยื้อๆเฉยๆนะครับใส่จี้เดียวติด ตีเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นซาเชียนนะครับนี่ซาเชียนสามใบแล้วก็ซามาเซนต้าสองตัวนะครับ deck นี้เน้นอึดนะครับตีนานๆฝั่งตรงข้ามตีเราไม่ตายสักทีอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเก่งไปอีกแบบนะครับ ซาเชียนเนี่ยจะมีท่าดาบไร้พ่ายนะครับก็คือจั่วสามใบแล้วก็ถ้าเจอจี้เหล็กเนี่ยสามารถเอามาติดที่ซาเชียนได้นะครับส่วนซามาเซนต้าเนี่ย ability คืออ่าป้องกันการโจมตีจาก VMAX นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย VMAX ตีไม่เข้านะครับประมาณนี้สำหรับสองตัวนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ท่าของซาเชียนเนี่ยสามจี้ตีสองร้อยสามสิบต้องตีเสร็จปุ๊บเนี่ยจะ turn ถัดไปจะตีไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราถอยแล้วขึ้นลงกลับไปเนี่ยก็ตีได้เหมือนเดิมนะครับส่วนซาเบนต้าเนี่ยตีหนึ่งร้อยสามสิบนะครับแล้วก็ถอดพลังงานพิเศษของฝั่งตรงข้ามหนึ่งอันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเอาไว้ตัดเกมนะครับแล้วก็ป้องกันจาก VMAX นะครับประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหล่า support และก็จะเป็นจิราชิสองตัวนะครับ ดวงดาวอธิษฐานนะครับ แล้วก็ยาเลลูตันนะครับ แล้วก็โคแบทนะครับ อันนี้เนี่ยจะง่ายๆหน่อยก็คือจิราชิดวงดาวอธิษฐานเนี่ยก็เปิด top ห้าใบบนดูนะครับ เป็น แล้วก็หยิบเทรนเนอร์หนึ่งใบขึ้นมือนะครับ แล้วก็สับ deck นะครับ ยาเลลูตันนะครับ เอาการ์ดบนมือหนึ่งใบไป แปะไว้บน top deck นะครับ แล้วก็เอา top deck เอาขึ้นมือนะครับ โคแบทลงมาปุ๊บจั่วการ์ดให้เต็มมือหกนะครับ อืม ง่ายๆนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น ของไว้กันทางแล้วกันนะ ก็จะมีกิ้วการ์ดนะครับ กิ้วการ์ด V เนี่ยเอาไว้กันเจอเจ้า deck จูไนเปอร์นะครับ ใช้ท่าที่สองตีร้อยสามสิบนะครับ แต่ว่า deck นี้เนี่ยเวลาเจอจูไนเปอร์จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน เรียกว่าอะไรดี มันกว่ามันจะตีจูไนเปอร์ตายมันนานอยู่ แต่ว่าไกลไปไกลมาจูไนเปอร์กว่าจะตีเราตายก็นานเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะสูสีนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็น คาปูเลฮิเลกับตัวคูชีสนะครับ คาปูเลฮิเลเนี่ยเอาไว้เจอกับ deck ซูกาด้งนะครับ ก็เสียบจี้เดียวตีหนึ่งร้อยนะครับ ท่าล่างนะครับ ใส่จี้อะไรก็ได้นะครับ ถ้ามีฝั่งตรงข้ามมีอันตาบิสอยู่ในสนามนะครับ ส่วนคูชีสเนี่ยเอาไว้เจอ อ่าไอ้นี่นะครับ มุกเกนไดนานะครับ คือมันตีแรงนะครับ ไอ้ท่าที่ท่าโจมตีของคูชีสเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะตีสิบนะครับ แล้วก็บวกเพิ่มสามสิบตามโปเกมอนบน bench ฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีแปดตัวเราก็แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับ บวกอีกสิบก็สองร้อยห้าสิบนะครับ สามารถน็อกฝั่งตรงข้ามเอาตัวไหนมาน็อกก็ได้นะครับ แล้วมันใช้แค่สองจี้นะครับ ส่วนท่า ability เนี่ยเมื่อลงมาปุ๊บเปิดมือฝั่งตรงข้ามดู แล้วก็ดึงลงได้นะครับ ก็เอาไว้ดึงโคแบทลงตอนที่เขายังไม่ได้ใช้นะครับ ประมาณนี้ เอาละแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามมาในส่วนของไอ้นี่เลยนะครับนะครับ เป็นพวก support นะครับ support deck นี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีแมรี่สามใบนะครับ แล้วก็งานวิจัยศาสตราจารย์สองใบ แล้วก็คำสั่งบอสสองใบ แล้วก็มาโอซุยเลนสองใบนะครับ แล้วก็ที่เหลืออย่างละใบนะครับ ก็จะเป็นกุตมาฮารากับเชียวนะคัทลียานะครับ อุ๊ยเลย โอเค ก็แมรี่ เริ่มจากแมรี่ก่อนแล้วกัน แมรี่สามใบนะครับ เอาการ์ดบนมือเรากับมือฝั่งตรงข้าม นะครับ เอาไว้ไว้ใต้กองนะครับ เราคนใช้จะจั่วห้านะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามจะจั่วสี่นะครับ งานวิจัยสองใบนะครับ ทิ้งการ์ดหมดมือนะครับ แล้วก็จั่วการ์ดเจ็ดใบนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคำสั่งบอสนะครับ ก็ลากโปเกมอนจากบน bench ฝั่งตรงข้ามขึ้นตำแหน่งต่อสู้นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเหล่าเอ่อ trainer tag team ทั้งหลายนะครับ เริ่มจากกุตมาฮาราแล้วกัน กุตมาฮารานะครับ ปกติใช้แล้วจะหา stadium หนึ่งใบขึ้นมือนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ถ้าเรายอมทิ้งการ์ดบนมือสองใบเนี่ย สามารถหา item ติดโปเกมอน แล้วก็พลังงานพิเศษได้ อันเนี้ยถือว่าสำคัญอันหนึ่งของเอ่อ deck นี้เลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะได้ใช้บ่อยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นชิโรนะคัตริยานะครับ หยิบการ์ด support ในหลุมหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ แล้วถ้าเราเรายอมทิ้งการ์ดบนมืออีกหนึ่งใบจะจั่วสามนะครับอืม สุดท้ายอีกสองใบก็จะเป็น มาโอซุยเลนนะครับ ทิ้งการ์ด สลับโปเกมอนจากตำแหน่งต่อสู้ลง bench นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเรายอมทิ้งการ์ดอีกสองใบเนี่ย ตอนที่สลับเนี่ย ไอตัวที่สลับจากข้างหน้าลงมาข้างหลังเนี่ย จะได้ฮิวร้อยยี่สิบนะครับ โอเค ที่เหลือก็จะเป็น item แล้ว โอ้ พูดมาเนิ่นนานมาก item นะครับ ก็จะเป็น Quick Ball สี่ใบนะครับ แล้วก็สเปียน สี่ใบนะครับ แล้วก็ Metal Saucer สี่ใบ อันนี้ถือว่าเป็น key deck ของ ฝั่งโปเกมอนเหล็กเลยนะ deck เหล็กก็ใส่อย่างนี้แทบทุก deck ทุก deck นะครับ Metal Saucer นะครับ หยิบ Energy เหล็กนะครับ จากในหลุมนะครับ ขึ้นมาแปะบนโปเกมอนเหล็กบน bench นะครับ ประมาณนี้สับเปลี่ยนก็ขึ้นลงเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรก็สลับตำแหน่งจากโปเกมอนต่อสู้ลงมาบน bench แล้วก็เอาบน bench ขึ้นไปต่อสู้นะครับ แล้วก็ Quick Ball ครับ ก็ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ หาโปเกมอน basic ขึ้นมือนะครับ ต่อมาก็จะเป็นของกันทายแล้วนะครับ ก็จะเป็น Reset Stamp Gate Catcher Field Blower แล้วก็ Tag Call สองใบนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเรามีเทคเทนเนอร์ tag team เยอะแล้วเราก็มีตัว tag team ด้วย รวมกันเนี่ยหกใบนะครับ เพราะฉะนั้น Tag Call ก็ถือเป็นของน่าใส่นะครับ โอเค อันนี้หาอะไรก็ได้ที่มันติดคำว่า tag team นะครับสองใบขึ้นมือนะครับ Field Blower นะครับ เป่า ไอเทมติดโปเกมอนหรือว่าสนามนะครับหนึ่งใบ รวมกันสองใบนะครับ จะเป่าสนามสนามหนึ่งเครื่องอที่ติดโปเกมอนหนึ่งหรือจะเป่าที่ติดโปเกมอนสองอันก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ Gate Catcher ทิ้งการ์ดบนมือสองใบ ลากโปเกมอน จี เอ็กซ์ หนึ่งตัวขึ้นมาจากตำแหน่ง bench ของฝั่งตรงข้ามนะ ขึ้นมาตำแหน่งต่อสู้ ตาประทับ reset นะครับ ก็ reset มันเลยนะครับ ก็เอาการ์ดฝั่งตรงข้ามกลับมือไอย เอาการ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับ จากบนมือเนี่ยเอากลับเข้า deck แล้วก็จั่วใหม่ตามไพ่ที่เขาเหลืออยู่นะครับ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นไอเทมติดโปเกมอนนะครับ โอ้ยังไม่สุดท้ายก็ยังมีจี้กับนี่อีก อันนี้ นะครับ กระทะก่อน เริ่มจากกระทะก่อนแล้วกัน กระทะนะครับ ติดใส่โปเกมอนเหล็กนะครับ แล้วก็โปเกมอนเหล็กนี้นะครับ จะโดนตีเบาลง สามสิบ หลังจากนั้นเนี่ยจุดอ่อนจะหายไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโดนไฟตีก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแว่นครอบตาโลหะนะครับ อันนี้ติดใส่โปเกมอนเหล็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็โปเกมอนเหล็กเนี่ยจะโดนตีเบาลง สามสิบ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าที่มันมีการวางตัวนับ damage เนี่ยหรือว่า ability ที่มีการวางนับตัวนับ damage ใส่เราเนี่ยจะไม่สามารถวางใส่ตัวที่มีแว่นครอบตาโลหะได้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดหลบหนีนะครับ อันนี้เนี่ยก็เอาไว้เล่นกับจิราชินะครับ ก็ติดแล้วมันก็จะทำให้ค่าหนีลดลงหนึ่งลูก แล้วก็ไม่ว่าจะติดหลับหรือว่าติดชาอยู่ก็สามารถถอยได้นะครับ ต่อมาให้เป็น field นะครับโรงปั่นไฟไร้ผู้คนนะครับ เนื่องจาก deck นี้นะครับไม่ได้ใช้เดเดเนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใส่โรงปั่นไฟไร้ผู้คนได้นะครับ ก็คือมันจะ เรียกว่าอะไรดีป้องอ่ามันจะปิดอบิของโปเกมอนที่เป็น จี เอ็กซ์ หรือ อี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งหลักๆเราก็มาปิดเดเดเนะนี่แหละ แล้วก็ตัวอื่นๆ พวกโอโดริโดริอ่าฮิตทานหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ให้มันเขาใช้ไม่ได้นะครับ ใส่สองใบนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นจี้นะครับ ก็จะเป็นจี้เหล็ก เก้า ใบนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นจี้อ่า Energy Coating นะครับ อันนี้เนี่ยติดใส่โปเกมอนเหล็กแล้ว จะทำให้โปเกมอนโปเกมอนเหล็กนั้นนะครับ จุดอ่อนหายไปพูดง่ายๆคือก็โดนไฟตีไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Capture จี้ นะครับอ่า Capture จี้ เนี่ยเมื่อติดแล้วสามารถหาโปเกมอน basic มาวางบน bench ได้นะครับ ก็เป็นการหาโปเกมอนเหมือนกันนะครับอ่าลืมบอกอันนี้ใส่ สอง ใบนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่ใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ Energy อ่าเหล็กใส่ เก้า ใบนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ list ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้จะเล่นให้ดูตอนพี่น้องตีกันวันอาทิตย์นะครับเอาละใครที่ชอบ deck นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย หรือว่าหาอะไร deck นี้อยู่นะครับ ก็ติดต่อมาช่องทางด้านล่างที่ปู่ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ลาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ